พิราบคาบข่าววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติปางปู จังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งที่นี่ในวันนี้กองทัพบกร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนื่องในวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567
ส่วนกิจกรรมจะมีอะไรบ้างนั้นพิราบคาบข่าวจะพาไปรับชมครับ การจัดกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยพิธีถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล ก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติ
โดยมีพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ร่วมกับผู้แทนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากนั้นพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกได้นำกำลังพลของกองทัพบกทำกิจกรรมจิตอาสาถวายเป็นพระราชกุศลไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปู ปลูกป่า และการเก็บขยะตามแนวชายฝั่งในพื้นที่ป่าชายเลน
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ของกองทัพบกในการป้องกันอนุรักษ์บำรุงรักษาและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้อยู่อย่างสมดุลตามระบบนิเวศตามธรรมชาติและสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนต่อไป
น้องมัดคะน้องมัดทราบไหมคะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะกำลังจะถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นอุทยานมรดกอาเซียน
ครับทราบครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ถือเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพและมีความสมบูรณ์ทางด้านระบบนิเวศตามธรรมชาติทางที่ตั้งอยู่ในเมืองที่มีความเจริญทางด้านอุตสาหการครับ
เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญในระดับภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งยังเป็นพื้นที่พักของนกน้ำอพยพในเส้นทางการบินเอเชียตะวันออกออสเตรเลียอีกด้วย
ครับเพราะว่าในแต่ละปีโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเมษายนบรรดาเหล่านกนางนวลจำนวน 5,000 กว่าตัวจะบินอพยพหนีหนาวจากแถบมองโกเลียทิเบตไซบีเรียและจีนมาประจำกันอยู่ที่พื้นที่นี้ครับ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของสถานที่แห่งนี้เลยค่ะที่นักท่องเที่ยวจะสามารถดูนกนางนวลได้อย่างใกล้ชิด
ด้วยคุณค่าและความโดดเด่นของพื้นที่แห่งนี้จึงสมควรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนและอนุรักษ์ไว้ครับ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นอกจากในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วนะคะ
และยังจัดขึ้นให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษา และฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำ
นอกจากนั้นนะคะยังเป็นการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมสังคมคงอยู่ตลอดไป ท้ายที่สุดการจัดกิจกรรมดังกล่าว เป็นการน้อมนำเอาพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอด พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการสร้างประโยชน์สร้างความสุข และสร้างความมั่นคงให้ราษฎรสืบต่อไปครับ
สืบสานในศาสตร์พระราชา
รักษาดินน้ำป่า
ต่อยอดองค์ความรู้